สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งนะครับวันนี้ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศการรับตู้นะครับรับตู้หนักลาดกระบังประตูหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายในการรับตู้หนัก ลาดกระบังประตูหนึ่งนะครับสองร้อยหกสิบสี่บาทนะครับสำหรับเทรลเลอร์นะครับหรือแม่ลูกอ่อน เรามาดูกันว่า รับตู้หนัก คืนนี้ไปเปิดไปถึงโรงงานแล้วเปิด แล้วตู้หนักเอาตู้เปล่าไปคืน เบ็ดเสร็จเราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้พี่พี่ให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ได้ยินลุงลุงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจเอิ้นตัวเองเมื่อ
อันนี้ก็เป็นรถพี่เปิ้ลนะครับของเสี่ยเปิ้ลนะครับทีมงาน ที่เขาเอามารับไปงานที่พี่เขานะครับวันนี้ มารับไปงานที่พี่เขานะครับวันนี้ เดี๋ยวเราตามไปเลยครับ อันนี้มารับไปงานที่เสี่ยเปิ้ลนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวตามตูดคันนี้จะดูสัญลักษณ์ไฟ
เลยเหรอ
ฮะ
นำหน้าได้มั้ง
อันแหละ ดูนะครับ ในอีกฉายาหนึ่งที่เขาเรียกนะครับที่พี่สุริยาเรียกแกไอ้หมูบินนะครับฉายาเขา ทำไมพี่บ้าน
เสียเสียน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้สามร้อยหก
สามหกรับอีสุสามหกเราจะตามตูดเขาวันนี้ ไป นี่นะครับลักษณะการรับตู้หนักนะครับเราก็ต้องต่อแถวนะครับมีเกตนะครับเขาเขียนว่า ติดต่อรับสินค้านะครับโอ้ไม่เห็นนะครับ นะครับ เพื่อนๆเราก็จะต่อแถวเหมือนกันนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับวันนี้ ลิ้นรัวแล้วเหนื่อย หลังจากไปลงสินค้านะครับมีงานขนส่งไปลงที่ โอ วาย เอส นะครับกระทุ่มแบน พอดีก็ไปเจอ เอฟ ซี ของพี่สุริยานะครับก็เลยแจกสติ๊กเกอร์เข้าไป หนึ่งแผ่นนะครับ ครับบรรยากาศ เราก็จะมาซื้อเกรดตัวนี้นะครับซื้อเอกสารนะครับ ใบเอกสารที่เขาจ่ายมาก็จะมีระบุนะครับเบอร์ตู้ระบุ ตำแหน่งตู้ที่เราต้องไปรับนะครับ ไปแล้วนะครับเสียเปิ้ลได้เอกสารแล้วนะครับ ไอหมูบินนะครับฉายาเขา นี่นะครับเขาก็จะบอกนะครับซอยสามนะครับ อี เอ็น ยี่สิบสองแถวที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะครับบอกหมด นี่ก็เป็นราคาเทรลเลอร์นะครับ แต่ก็มีป้ายบอกนะครับเป็นป้ายบอกเอ่อ ตำแหน่งรถยกนะครับเขาจะรู้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เขาบอกซอยนะครับซอยสามนะครับเน้นเลย เดี๋ยวไปดูจะชัดนะครับ ซอยสาม ตำแหน่งที่ อี เอ็น ยี่สิบสองนะครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับ ซอยสามนั่นจะดูปากซอยนะครับจะรู้แล้วก็ตำแหน่งยี่สิบสองนะครับ ดูหัวแท็กเอานะครับอันนี้ อี เอ็น ยี่สิบหก แล้วเราก็มาดูเช็คเบอร์ตู้นะครับเบอร์ตู้ตู้ผมเป็นสีเทาเนี่ยนะครับ จะมืดนิดนึงนะเพื่อนๆก็วันนี้พามาดูบรรยากาศมืดๆแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนยกกันนะครับ หลังจากเราเห็นเบอร์ตู้แล้วก็ยกตู้ขึ้นหางแล้วนะครับ ยกตู้ใส่รถเราแล้วนะครับ เราก็ต้องจดเบอร์ตู้ใส่ทุกครั้งนะครับใบใบงานตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอาใบสีชมพูกับป้ายนะครับให้เกตนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการออกนะครับ เกตนะครับเราต้องจอดนะครับให้เสมอครับเขาจะมีป้ายบอกว่าหยุดตรงนี้นะครับ ห้ามเกินไปตรงโน้นนะครับเพราะว่าพี่เขาจะมองเบอร์ตู้ไม่เห็นจากกล้องภายในห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมนอกกันครับ ลักษณะการจอดเราต้องอยู่ในมุมลักษณะนี้นะครับหลังจากจุดที่เรายืนยื่นเอกสารนะครับ เราจะมองเห็นหัวรถเราพอดีนะครับ แล้วเราจะยื่นเอกสารช่องนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับหลังจากเรานั้นเราต้องล็อกหูตู้นะครับ เพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายกับเพื่อนร่วมถนนด้วยกันนะครับถ้าเราไม่ล็อก ตรงไหน นะครับ ต้องล็อกทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นจะเป็นอันตรายกับเพื่อนๆเรานะครับผู้ใช้ใช้ถนนร่วมกันนะครับ ครับผมถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนรามอินทรานะครับ พอเราวิ่งรามอินทราตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพอข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปแล้วนะครับแล้ว ฝั่งถนนจะกลายเป็นถนนแจ้งวัฒนะนะครับฝั่งโน้น บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเพื่อน จะมืดนิดนึงแต่ว่าโล่งวิ่งได้นะครับสำหรับสายตู้แบบเรา หนึ่งประหยัดค่าทางด่วนด้วยครับ เราจะดูเป็นทอดไปตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวไปเจออีกทีตรงที่หน้างานเลยครับ เออ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงหน้างานแล้วนะครับที่แยกนพวงศ์นะครับลงเป็นโรงไม้อัด ขณะนี้เป็นเวลาประมาณสัก ห้าทุ่มครึ่งนะครับ นี่คือเวลาทำงานของคนรถแบบเราๆนะครับ ใครที่คิดจะรักในสายงานตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็ต้องทำใจนิดนึง บางทีก็ใช้เวลาเยอะนะครับ ค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรมากครับสวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งขอพักผ่อนกันครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับ จะทำให้จบคลิปนะครับโดยการ รับตู้มาเปิดโรงงานแล้วเอาตู้กลับไปคืนที่ลานตู้ จะจบกี่โมงนะครับพรุ่งนี้รอติดตามนะครับ คืนนี้นอนก่อนนะครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับกับตอนบรรยากาศเช้าๆนะครับหลังจากที่นอน ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงหน่อยๆนะครับ คันที่หนึ่งนะครับพี่โป้งไปลงแล้วนะครับแล้วคันที่ สองนะครับที่จอดริมโน้นนี่คันที่ห้านะครับ ส่วนผมคันที่สี่พี่เปิ้ลคันที่สามนะครับ เราจะถอยไปลงของนะครับน่าจะประมาณเสร็จก็น่าจะประมาณสิบโมงนะครับหรือสิบโมงครึ่งนะครับของ สวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งนะครับอันนี้พี่เปิ้ลนะครับกำลังอาบน้ำแต่งตัวนะครับกับชีวิต คนรถเช้าๆนะครับแล้วเราก็จะกินกาแฟนะครับ ตื่นเช้านะครับกินกาแฟเหมือนเขาว่านะครับ ชีวิตคนรถต้องเอากาแฟล้างหน้าตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงของต่อไปนะครับ ดูทาแป้งทั้งขาวจั่วเลย หมูบินนะครับฉายา ยิ้มหน่อยนี่ ก็จะมาดูวิธีการนะครับลงของนะครับในวันนี้นะครับ เราจะโฟกลิฟต์วิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับมีแรมนะครับ แต่ละตู้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่าบางวันมีหลายตู้ เขาก็จะตักออกแบบนี้แล้ว นี่นะ ฝีมือนะครับเขาจะลงของในตู้ ทุกวันนะครับ จนเกิดความชำนาญแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่สำหรับเราไม่ใช่ง่ายนะครับการที่จะขับโฟล์คลิฟต์ได้แบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราข้างล่างเป็นทางลาดชันนะครับ ฝีมือครับ อันนี้ของเสียเปิ้ลนะครับก็เหลืออีกหกลังนะครับ พอลงของเสร็จแล้วเราไปคืนตู้กันนะครับ วิธีการเปิดที่ถูกต้องนะครับ เราต้องเปิดทีละบานนะครับอย่าเปิดพร้อมกัน เพราะถ้าเกิดเปิดพร้อมกันเนี่ยเรามีของล้มนะครับเราเขาจะล้มโดนตัวเราได้นะครับอันตราย เหนื่อย หลังจากเปิดตู้เสร็จนะครับ ประมาณสิบโมงครึ่งนะครับเราก็จะเดินทางไปคืนตู้นะครับ ที่กิ่งแก้วนะครับ เฮ้ยถนน ซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับคืนตู้จีฟอร์จูนหนึ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ขณะนี้ก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ เราก็ได้มาขึ้นทางด่วนตรงแจ้งวัฒนานะครับแต่เราจะมาเสียค่าใช้จ่าย ตรงด่านน่าจะเป็นด่านรัชดานะครับตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มาดูว่าป้ายเขาเรียกด่านอะไร เราก็จะวิ่งกลางๆนะครับไปตรงป้าย ดินแดงบางนาไว้นะครับเราก็จะไปลง ที่บางนานะครับ ตอนนี้เวลาก็จะครึ่งวันครับไปแล้วนะครับ ด่านนี้จะเสียหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเสียทีเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เราจะไปลงบางนาก็ได้นะครับไปลงดินแดงก็ได้นะครับไปลงสมุทรสาครก็ได้นะครับเราเสียร้อยสี่สิบบาทแล้วด่านนี้ ส่วนตัวผมเองก็จะวิ่งไป ผ่านผ่านทางลงท่าเรือคลองเตยแล้วก็ไปลงบางนานะครับ ไปเดี๋ยวดอนไปดูทางเข้าลานทีเดียวนะครับขณะนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเราได้มาถึงร้านตู้แล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินขึ้นตู้นะครับ เป็นบรรยากาศในร้านตู้นะครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาพักเที่ยงไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน ไม่พักเที่ยงนะครับตอนนี้ survey เขาก็ไม่พักเที่ยงนะครับเขา survey ผ่าเที่ยงเลยแล้วเราก็ยกตู้ออกนะครับ แล้วเราก็ไปรับใบเสร็จ เพราะว่าทุกร้านนะครับลักษณะจะคล้ายๆกันจ่ายตังค์เสร็จแล้วได้ใบ อี อาร์ มานะครับมา survey ตู้ survey ตู้เสร็จแล้วไปยกลง แล้วก็ไปรับใบเสร็จถือว่าจบหนึ่งวันนะครับขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาที ผมก็จะถึงลานประมาณถ้าไม่มีงานต่อก็จะน่าจะถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับถือว่าจบหนึ่งวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทำให้เพื่อนๆดูว่าเราวิ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหนครับบางตัวนะครับบางตัวก็ใช้เวลาเปิดเป็นวันก็ไม่สามารถคืนตู้ได้นะครับก็ต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะครับ เรารับผิดชอบเยอะนะครับ อันนี้ฝากให้น้องๆได้ชมนะครับได้ชมเพื่อเป็น แนวทางนะครับที่คิดจะมาวิ่งตู้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดิ์เทรลเลอร์ซิ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs>